สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วยังมีเวลาเหลือย่างป่าอีกอยู่จ้า บัดนี้ยายแอ๋วสิไปนำหาเห็ดหนังไก่สายที่เคยได้เก็บอีกละจ้า จักสิยังบ่ยังเด้อ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เบิ่งนี่จ้า ยายแอ๋วมาเปิดใบไม้หาเอาเด้นี่ บัดนี้ตำดอกนั่นหัก ยายแอ๋วเอาเพิ่นตั้งไว้คือเก่า อยากได้รูปงามจ้าพี่น้อง อย่าว่ายายแอ๋วเด้อ เอาตำจ้อย ว่าสิบ่เอาเด้นั่นดอกนั่น ตำหักจ้อย ก็เลยสิได้เอา เอาโทษทีลืมเบิ่งอีกละ เลนนี่ก็ได้ นี่จ้าหักแล้ว <laughs> ตำหักแม่ จ้า พี่น้องอยู่ใต้หญ้านี่บ่ทันได้ใหญ่จ้า สิเอาตั้งแต่อันนี้ สามดอกนี้ เบิ่งจีน้อยๆ หลายๆ ปล่อยไปหั่นซะก่อน เบิ่งจ้าพี่น้อง พากันอยู่ใต้ใบไม้แหม หลายคัก งามคัก ว่าสิว่างามคักนะจ้า เบิ่งแหน่ ถ้าบ่ฮู้หม่อง เว้าคำเก่าก่อนเด้อจ้า ถ้าบ่ฮู้หม่องหาบ่เห็นอีหลีเด้อจ้านี่ โอ้ แตก ซังเจ้าของเด้อบาดนี้ เก็บเห็ดแตก โอ้ย ช่วงอันฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้หล่นเนาะจ้า เพิ่นก็เบิ่งแหน่จ้า พุ้นน่ะ มันบ่แม่นว่าสิหาเห็นง่ายๆ อุ๊ย พี่น้องเบิ่ง <laughs> มันหยังน่ะ ตั้งเทเลออยู่เนาะ งึดตายายแอ๋ว แต่หัวแต่เหลียวไปพ้อ เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้องเด้อเบิ่ง <laughs> กำลังพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใบไม้ โอ้ย กำลังว่าสิพาเบิ่งใบไม้หล่นเนาะจ้า เต็มขี้ดินนะ อยากหัวจ้ะ เดี๋ยวไปพ้อตั้งเทเลออยู่ <laughs> โอ้ย ยายแอ๋วก็ได้ ว่าสิบ่เอาดอกน้อยๆ นี่ แต่ว่าได้เปิดแล้วก็เลยเก็บเอาเลย หลายแท้เครื่องบินนี่ อย่ามาจับแม่ยายแอ๋วเด้อ <laughs> มาหาเก็บเห็ด โอ้ โอ้ นี่แม่จ้าพี่น้องเด้อเบิ่ง เผิ้งขาลาย นุ่มนิ่มแล้วยายแอ๋วบ่เอาเด้อ ถ้าอ่อนๆเอาอยู่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เพิ่นสิพากันถืกใบไม้ทับถมอยู่แบบนี้ล่ะ เบิ่งนะจ้า โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวยายแอ๋วเอาใบไม้ออกหมดก่อนเด้อจ้า สิถ่ายให้เบิ่งงามๆ นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วบ่กล้าดึงอันนี้ออก ย้านอันตำดอกเห็ดแตก บักเห็บน้อย บักเห็บน้อยเด้อนั่น ไต่งอมๆอยู่ โอ้ ยายแอ๋วมาป่าอันที่อันเพิ่นตัดต้นไม้อีกเด้อนี่จ้ะ ว่าสิย่างไปส่องเบิ่งอีกอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้ไปฮอดบ่ สิมีเวลาย่างไปเบิ่งบ่ ไปจอบเบิ่งหม่องเพิ่นตัดแหมจ้ะ <laughs> มื้อนั้นก็ไปเบิ่งแล้ว โอ้ แตกหมด โอ้ย จักว่าเฮ็ดอีหยังเนาะแม่แอ๋วเอ้ย เอ้า เอาเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวเอาไปกองกันจ้าบัดนี้ นี่จ้าพี่น้อง สายนี่ยายแอ๋วสิทำความสะอาดใส่กะต่ากันเด้อจ้า อยู่ในป่าหญ้าคักแท้เนาะจ้า เห็ดจ้า บางอีกพร้อม อันนี้อยู่เหง้าต้นไม้ พี่น้องเบิ่งอันนี้ ยายแอ๋วย่างมาพ้อ ดอกนี่ใหญ่ๆนี่ เพิ่นถืกขอนนี่ทับ ยายแอ๋วก็เลยยกออกเด้อนะจ้า แล้วเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย เก็บแบบใดหือจั่งค่อยสิบ่แตก โอ้ ออกง่ายๆหนึ่งนะจ้า โอ้ ขี้เงี่ยก็หลายทั้งหมด พี่น้องเบิ่งยายแอ๋วนั่งตัดขาปัดขนอยู่ เดี๋ยวมาพ้อเห็ดดอกนี่ เผิ้งขาลายเลยบ่ <laughs> อยู่นำกันนี่แหม จั่งใดจั่งค่อยบ่เห็นแต่ทีแรก บัดนี้อันเหลียวไปทางนั้น เหลียวหาหมู่เพิ่นเนาะ สายเพิ่น เห็นแล้วจ้า พุ้นน่ะ อยู่หม่องไม้ หม่องต้นไม้ต้นนั้นพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาไปเบิ่งจ้า บ่ฮู้ว่ายาวปานใด เพิ่นบ่เป็นสายจ้า เพิ่นอยู่ไผอยู่มันแหมนี่ ดอกใหญ่เบิดแล้ว เบิ่ง อันนี้ก็แม่นซะละ นี่จ้า ได้ใบไม้นะ พุ้น ก็ว่ามันสิเป็นสายยาวๆ บ่แม่นอยู่ใดอะ กำลังสิเฒ่าแล้ว กำลังสวแล้ว ยายแอ๋วสิเอาไปเฮ็ดอันน้ำพริก น้ำพริกเห็ด เก็บไปหลายๆ นะพี่น้อง อันแจกหมู่นำ เอ้า จั่งใด๋สิเอาได้นะ แจกหมู่นำ แล้วก็อันเจ้าของก็ไปผึ่งไว้ บ่มีหม่องตากเด้อพี่น้อง ยายแอ๋วบ่แช่แข็งอีกแล้ว เพราะว่าบ่แซ่บ กลิ่นเพิ่นบ่หอม กลิ่นเป็นแหยๆ กลิ่นเป็นบ่เป็นตากินนะจ้า ถ้าไปนึ่งไปลวกแล้วแช่แข็งนะ ยายแอ๋วเซาเฮ็ดแล้วแบบนั้น ก็เลยอันใช้วิธีแบบว่าผึ่งไว้ ผึ่งไว้ ถ้าเฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำพริกเห็ด <laughs> โทษทีจ้า <laughs> เว้าหลงความไปทั่ว เอาได้บ่นะ สิลงมาหยุดอยู่ในฮูพุ่น ป๊า ได้ก้นเอาเห็ดละบาดนี่ บ่เอาเพิ่นก็ได้ดอก ปล่อยเพิ่นไว้ซะ มีหลายอยู่ มีหม่องสิเก็บอีกหลายอยู่ คิดว่า อ๋อ ตำไม้ครับ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ได้ส่ำนี้ละหม่องนี้ก็ได้ ยายแอ๋วถอดถุงมือกินขนมพี่น้อง กินขนมไปย่างไป มาพ้อนี่ บ่ทันได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ กว่าสิใส่เพราะหยังบ่ติ อันเห็ดอันนี้เฮาจับหลายๆ นี่มันสิเหลือง สิเป็นคือสีขี้เมี่ยงนะพี่น้อง ทั้งหนังขี้กระเดียมนำล่ะจ้า บ่แม่นยายแอ๋วย่างเตะติบ่หั่น อันทั้งหนังขี้กระเดียมนำ หาซาวไปถืกแนวบ่เป็นตา <laughs> เสียวนะพี่น้อง อันทากมื้อนั้นน่ะ หนังขี้กระเดียมอยู่เด้อจ้า อันน่ะ อย่างงามเลยดอกนี่ เบิ่ง อันนี้ก็ได้ลุยมือเปล่าแล้ว เดี๋ยวสิกินต่ออยู่แหม เก็บซะก่อน นั่นน้อยอยู่บ่เอา นั่นก็น้อยอยู่จ้ะ ทันได้ใส่ถุงมืออยู่จ้ะ หนักขี้กระเดียมอยู่ <laughs> เสียว อาซาวไปถืกทาก เอ้า ดึงบ่คักเด้อนี่จ้ะ เป็นซี่ละยายแอ๋วอะ นี่ มาจ้ายายแอ๋วใส่ถุงมือแล้ว บายได้แล้ว ซาวได้แล้วบาดทีนี้ บ่หนักขี้ไก่เดียมแล้ว โอ้ย ก็จะแม่นอยู่ในกอหญ้าคักเนาะเห็ดกาเนี่ย พุ้น โอ้ เบิ่งนะจ้ะ มันหยังนะ บักหอย เอ้า กินบางหันซะบักหอยนั่น จักเพิ่นกินเห็ดบ่กินเห็ด แต่ว่ายายแอ๋วก็ว่าให้เพิ่นกินอยู่หั่นเนาะ บักหอย <laughs> โอ้ แตกอีกละ เอ้า ว่ามันใหญ่หลายแล้ว แคะตัวนี้ จ้ะ เอาใส่ราคา โอ้ แตกอีกหน่อยหนึ่งละ ขาหญ้าเนาะพี่น้อง ไปเรียนมาหาข่อยเอาหมา โอ้ย หมาดื้อมาอีกแล้ว โอ้ย ดื้อปะดื้อว่ะ <laughs> หมาผู้ใด สองตัวแล่นก็มาเห่าข่อยโฮ่งๆ อยู่ว่างั้น เบิ่งพี่น้อง <laughs> อ่ะ อันนั้นน้อยอยู่บ่ อันนั้นเด้ อันนี้เอาได้อยู่ เอา จ่งไว้ซะก่อนว่าหั่น นี่ก็อีกหม่องหนึ่งจ้า จั่งใดเหลียวบ่เห็นหม่องหั่นแหมพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นบ่เอาดอกจ้า มุ่นแล้ว ลุกขึ้น สิย่างหนีแล้วพ้ออีกนี่ สายเดียวกันเด้อจ้า เฒ่าแล้วตัวนี้ อ๋อ สิมืดแล้วตัวนี้ กำลังม่วนแหม บ่แม่นฮอดยามมันจบคลิปอีกแล้วติจ้าพี่น้องจ้า สิมืดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มืดแล้วเด้นี่ <laughs> ยายแอ๋วเก็บหม่องนี้แล้วก็สิพอสิได้จบคลิปแล้วล่ะจ้า เบิ่งฮอยถืกเตะ เสียดายเอาโลดละ อุ่นไอ้แยะแล้ว มืดก็มืดโลดเนาะ กลุ่มสุดท้ายของคลิปนี้แล้วจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเหม็นของคลิปนี้ของยายแอ๋วจ้า ได้หลายเติบอยู่เด้นั่น ยายแอ๋วเพิ่นมาท้อนกันมาค่อนกันไว้อยู่ข้างเดียวของกะต่า เพราะว่าย้านเพิ่นแตกจ้าพี่น้อง ยามเฮาพายไปพายมานั่นนะ อันยายแอ๋วเอาแนวอื่นเอาเสีย เอาผ้าห่อมานำนะจ้ะ มายัดไว้นี่กันเพิ่นแตกนะ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิฟ้าวแล่นออกป่า สิจบคลิปอีกแล้วเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วเว้าหลายๆ หัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อ โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ